ทหารอเมริกันคนหนึ่งเขาก็ได้เช่าบูชาสิงห์เนี่ยไปตัวหนึ่งแล้วเขาก็ได้รับภารกิจแล้ววันนั้นน่ะเครื่องบินตกลงในป่าแล้วก็ทหารที่โดยสารในเครื่องบินนั้นน่ะเสียชีวิตหมดเหลือเขาคนเดียวไม่เป็นไรเขาก็เลยทึ่งมากเลยเขาเชื่อว่าต้องเป็นพุทธคุณของสิ่งที่เขาห้อยนี่แหละเพราะคนอื่นไม่มีแต่เขามีอยู่คนเดียว
ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธา ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง
หลวงพ่อหอมเนี่ยต้องบอกเลยว่าท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก เพราะว่าท่านเป็นพระที่จำพรรษาอยู่ที่วัดเล็กๆวัดหนึ่งในต่างจังหวัด ก็คืออยู่ที่ จังหวัดระยองนะบ้านฉางท่านเองเป็นพระภิกษุที่บวชเรียนมาเมื่อตอนท่านอายุประมาณ36ปีได้แล้วก็ท่านได้ผ่านการเกณฑ์ทหารอะไรต่ออะไรมาหมดแล้วแล้วก็ได้มาบวชเรียนเป็นพระภิกษุตอนแรกนี่ท่านอยู่ที่บวชที่วัดทับมาท่านจำพรรษาท่านสักประมาณ 2-3 ปี ท่านก็ออกธุดงค์ แล้วก็มาเริ่มศึกษาเรื่องของไสยเวทต่างๆมากขึ้นท่านก็ได้มาธุดงค์มาเจอวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านเกิดท่านจริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าสำนักสงฆ์ร้างคือเคยมีพระสงฆ์มาจำพรรษาที่นั่นแต่ไม่ได้เป็นวัดเนี่ยแล้วก็ทิ้งปล่อยให้ร้างมาสัก10 กว่าปีแล้วเป็นกระท่อมอยู่กลางป่า ท่านก็รู้สึกว่าท่านอยากจะบูรณะตรงนี้ขึ้นมาก็ได้สอบถามชาวบ้านซึ่งนั้นมีคนอยู่ในพื้นที่เนี่ย จำนวนไม่กี่หลังคาเรือนท่านก็เริ่มทำการบูรณะคือท่านได้ไปขอหลวงพ่อชื่นว่าท่านจะมาอยู่ที่นี่แล้วหลวงพ่อชื่นก็อนุญาตท่านมาอยู่ได้พอท่านมาอยู่ที่นี่ท่านก็เริ่มที่จะบูรณะวัด ก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากชาวบ้านด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างท่านก็ขึ้นไปดูพวกไม้ทีนี้ ด้วยความที่ตัวพื้นที่เองมันอยู่ในป่าก็จะมีสิงสาราสัตว์มากสัตว์ร้ายนี่ไม่ได้มาทำร้ายท่านเลย นี่ก็เป็นสิ่งแรกที่ชาวบ้านเนี่ยประทับใจในความเก่งกล้าของท่านว่าท่านสามารถอยู่ในวัดร้างเนี่ยโดยที่แบบไม่มีอะไรมาทำร้ายท่านได้แล้วท่านก็ ให้ชาวบ้านช่วยกันตัดไม้แล้วก็นึกหาวิธีจะขนลงมาเพราะซุงมันจำนวนมหาศาลมากพอท่านขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็ปรากฏว่าซุงเนี่ยถูกย้ายลงมาหมดเลยซึ่งก็พบว่า ช้างป่าเนี่ยโขลงหนึ่งที่อยู่ในนั้นเนี่ยช่วยกันย้ายไม้ซุงเนี่ยจากเขานี้ลงมาซึ่งช้างป่าเหล่านี้เขาเชื่อว่ามีความผูกพันกับท่านหลวงพ่อหอมมาตั้งนานเพราะว่ามันมีช่วงที่แบบว่าชาวบ้านที่เข้ามาทำไร่ผลไม้อยู่เนี่ยก็มีช้างเนี่ยเข้าไป กินพืชผลไม้ชาวบ้านก็เดือดร้อนก็มาหาท่านท่านก็ ไปยืนตรงชายป่า แล้วท่านก็บอกกับพวกช้างเนี่ยว่าอย่าเข้ามากินพืชไร่เลยท่านจะปลูกพืชไร่ไว้ทางฝั่งวัดให้ช้างเนี่ยมากินได้แต่อย่าไปรบกวนพืชไร่ของชาวบ้านเขาเพราะเขาต้องไปทำมาหากินก็ปรากฏว่าช้างป่าเนี่ยเวลาลงมาเนี่ยก็จะมากินอยู่ในพื้นที่ของวัดไม่เคยเข้าไปยุ่งกับพื้นที่ชาวบ้านแล้วก็วันดีคืนร้ายเวลาเขามีพวกนายพรานมาก็มาค้างร่างแรมที่วัดแล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าป่ากัน ท่านก็รู้แล้วพวกนี้มาจะต้องมายิงสัตว์แน่ท่านก็ไปบอกช้างว่าให้หลบเข้าป่าลึกไปก่อนเพราะมีคนเขาจะมาล่าสัตว์เพราะว่าพรานพวกนั้นเนี่ยทั้งวันเนี่ยตะเวนหาช้างไงก็จะไม่เจอชาวบ้านก็เลยให้ความยอมรับนับถือท่านว่าท่านนี่เป็นพระที่เก่งมากคือถ้าถามว่าหลวงพ่อหอมเก่งขนาดไหนเนี่ยวัดชากหมากเป็นวัดเล็กๆอยู่ที่จังหวัดระยอง แต่ว่าในยุคสมัยปี 2500 ก็คือเป็นยุคที่แบบมีการสร้างพระพิธีใหญ่มากที่พุทธมณฑลทางรัฐบาลนี้ต้องนิมนต์พระเกจิดังๆทั่วประเทศเนี่ย108 รูปมาร่วมกันเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่เนี่ยหลวงพ่อหอมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยู่ในจำนวนของพระเกจิที่เขาต้องอัญเชิญมาหรือนิมนต์มาร่วมเสกพิธีใหญ่ด้วยและทุกครั้งที่มีพิธีใหญ่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีชื่อหลวงพ่อหอมเนี่ยได้รับเชิญนิมนต์เข้ามาเป็นผู้ร่วมปลุกเสกทุกครั้งแล้วก็หลวงพ่อหอมเนี่ยท่านเองเนี่ยท่านก็ศึกษาเรื่องตำราเรื่องของการรักษาโรคอะไรต่างๆด้วยจริงหลวงพ่อหอมท่านก็คงทำเครื่องรางเยอะแต่ว่าที่ดังที่สุดของท่านเลยเนี่ยก็ต้องว่าเป็นสิงห์เป็นการแกะลักษณะของสิงห์แกะจากงาช้างก็จะแกะเป็นทรงเหมือนกับสิงห์แบบลายไทยซึ่งทั้งหมดเนี่ยแกะจากงาช้างทั้งหมดท่านเองก็ได้ทำไว้แล้วก็แจกจ่ายแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาว่าท่านไปเจอจากช่างที่พยุหคีรี ทำพวกแกะก่อนเพราะว่าสมัยก่อนนี่ก็จะมีของหลวงพ่อเดิมที่ท่านก็จะแกะ มีสิงห์งาช้างเหมือนกัน แล้วก็จะมีช่างทางนู้นแกะก็มาปลุกเสกแล้วตอนหลังว่าท่านก็ไปเจอช่างอีกชุดหนึ่งที่อยู่ทางชัยนาท ก็มีฝีไม้ลายมือดีเหมือนกันท่านก็เลยเปลี่ยนให้ทางช่างเหล่านี้เป็นคนที่ทำมาให้ท่านแทนช่างก็จะมีความหลากหลายก็ต้องบอกว่ามีขนาดหลายขนาดเล็กกลางใหญ่บางตัวก็จะมีความพิเศษจะมีคาบแก้วตาฝังพลอยซึ่งสิงห์หลวงพ่อหอมเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษกว่าสิงห์ของเกจิท่านอื่นๆก็คือว่าตัวขวัญของสิงห์เนี่ยปกติเนี่ยขวัญของสิงห์เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นเลขหนึ่งจะเป็นเลขวนเป็นเลขหนึ่งแต่ว่าของท่านเนี่ยจะเป็นวงกลม และมีวงอยู่ตรงกลาง เป็นลักษณะวงกลมวงกลมวงกลมหมดซึ่งนี่จะเป็นทำให้เห็นว่าของท่านจะเป็นสิ่งที่แตกต่างจากเกจิท่านอื่นๆเรียกว่าเอกลักษณ์ประจำตัวของท่านสิงห์นี่แล้วเรานึกถึงสภาพสิงห์ก็คือสิงห์คือราชาแห่งสัตว์ทั้งหลายราชาแห่งป่านั่นคือความหมายถึงความที่มหาอำนาจมีตบะมีเดชมีอำนาจ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คนนำมาใช้แล้วก็ จะได้รับความเรียกว่ามีความเกรงกลัวของศัตรู ไปไหนก็จะมีคนเกรงขาม แล้วก็ สิ่งที่ท่านก็บรรจุเข้าไปก็คือพลังเรื่องของความคงกระพันหนังเหนียว ถือว่านี่เป็นจุดเด่นของสิงห์ท่าน แรกๆก็ยังไม่ค่อยมีใครฮือฮามากก็ยังแจกไป ท่านก็แจกไป เรียกว่าคนมาตื่นเต้นฮือฮามากๆเนี่ย ก็ในช่วงที่ว่ายุคสงครามสมัยสงครามเวียดนามตอนนู้น ทหารอเมริกันเนี่ยมาตั้งฐานทัพอยู่ที่อุตภเปาแล้วก็มีทหารอเมริกันคนหนึ่งเป็นนิโกรเนี่ยเขาก็มาที่วัดนี่เพราะเขาได้ภรรยาเป็นคนไทย และภรรยาเนี่ยพามาที่วัดมาไหว้หลวงพ่อหอม เขาก็ได้เช่าบูชาสิงห์เนี่ยไปตัวหนึ่ง แล้วก็ไปพกติดตัวไว้ฝรั่งคงไม่รู้อะไรแต่ว่าเมียคงบอกให้เอาก็เอาติดตัวไป แล้วเขาก็ได้รับภารกิจ เอาเครื่องบินจากอุตภเปาเนี่ยไปที่นครพนมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย แล้ววันนั้นน่ะอากาศมันไม่ดีทำให้เครื่องบินนั้นตกเครื่องบินตกลงในป่าแล้วก็ทหารที่โดยสารในเครื่องบินนั้นน่ะเสียชีวิตหมด เหลือเขาคนเดียวไม่เป็นไรเขาก็เลยทึ่งมากเลยเขาเชื่อว่าต้องเป็นพุทธคุณของสิ่งที่เขาห้อยนี่แหละเพราะคนอื่นไม่มีแต่เขามีอยู่คนเดียวแล้วเขารอดมาคนเดียวในเครื่องบินลำนั้นเขาก็กลับมาที่วัดมาทำบุญถวายนู่นถวายนี่แม้กระทั่งเขาปลดประจำการแล้วกลับไปอยู่ที่อเมริกาแล้วเนี่ยเขาว่ายังส่งเงินมาทำบุญที่วัดนู้นเสมอๆก็ทำให้ตอนนั้นก็เริ่มมีคนรู้จักชื่อเสียง ของหลวงพ่อหอมมากขึ้น แล้วก็บรรดาพวกวัยรุ่นมาทำบุญที่วัดแล้วก็เห็นที่วัดเขามีสิงห์ของหลวงพ่อหอมให้เช่าก็เช่ากันไปคนละตัวสองตัวกลับไปกรุงเทพไปมีเรื่องราวกับคนต่างถิ่นทะเลาะกันตีกัน ล่อกันนัวแต่ปรากฏว่า เด็กฝั่งเนี้ยไม่เป็นอันตรายคือไม่มีรอยแผลไม่เป็นอะไรกันเลย ทุกคนก็เลยเชื่อว่าด้วยพุทธคุณของสิ่งที่ตัวเองแต่ละคนมีกันคนละตัวเนี่ยคงช่วยไว้ก็เลยกลับมายกพวกกลับมาเช่ากันไปเพิ่มอีกทหารเรือมางานวัดที่วัดชากหมากก็เช่าสิงห์กันไป แล้วก็ไปลองยิงกันอยู่หลังวัดปรากฏยิงไม่ออกทหารเรือก็โอ้โหคือฮาตอนนี้มาลุมกันใหญ่ คนละตัวสองตัวทุกคนอยากได้หมดเลยก็ตอนนั้นสิงห์ของท่านก็เลยชื่อเสียงโด่งดังมากคนก็เลยเริ่มรู้จักกันเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วว่าทหารเรือเนี่ยเรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทางวัดมีงานมีภารกิจอะไรทหารเรือจะยกทัพมาช่วยเสมอ ก็คือว่าเป็นแบบว่าเป็นโยมอุปถากกันไปเลยผมมาได้รู้จักชื่อท่านครั้งแรกเนี่ยเมื่อก็หลายสิบปีที่แล้ว คือสมัยนั้นเนี่ยเพิ่งเริ่มที่จะสะสมเครื่องรางใหม่ๆแล้วก็ มีเพื่อนรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งเขาเป็นนักร้องนักดนตรีของวงดังวงหนึ่ง วง The Green Apple พี่ท่านเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยห้อยสิงห์หลวงพ่อหอมติดตัวอยู่ เราก็ถามว่าทำไมถึงห้อยสิงห์หลวงพ่อหอมทั้งที่เขาไม่ใช่คนจังหวัดระยอง เขาก็บอกว่าเขาอะเคยไปเที่ยวระยองกับเพื่อนเขาแล้วก็ไปเดินที่ชายหาดกันเพื่อนเขาเดินเดินอยู่ดีๆเนี่ยคือเดินเลาะเลาะเลาะ น้ำทะเลเนี่ยเดินอยู่ดีๆเนี่ยล้มลงไปเลยอยู่ๆก็ล้มปึ้งลงไปเขาก็ลงไปประคองเพื่อนเพื่อนปรากฏว่าเท้าเนี่ยบวมแบบบวมใหญ่เป็นลูกตะกร้อเลยอ่ะบวมปูดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนก็แบบเจ็บมากปวดมากคนก็มาช่วยกันแล้วชาวบ้านก็บอกว่าให้พาไปหาหลวงพ่อหอมเขาก็เอาขึ้นรถแบกแล้วก็เอาเพื่อนไปที่วัดชากหมากท่านก็ออกมาดูแล้วท่านก็บอกว่า คือเหมือนกับประมาณว่าโดนลมเพลมพัดแล้วท่านก็เอาไม้เท้าเนี่ยมาท่านก็บริกรรมคาถาแล้วก็เอาไม้เท้าเนี่ยจี้ที่ไอ้ก้อนที่มันบวมที่เท้าเนี่ยพี่คนนี้บอกว่าเขาเห็นกับตาเลยว่าไอ้ก้อนเนี่ยมันยุบลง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 แล้วมันหายไปแล้วเป็นเท้าปกติแล้วหลวงพ่อหอมก็เอาสิงห์ตัวหนึ่งเนี่ยให้เพื่อนเขาคนนั้นเนี่ย เอาห้อยไว้คุ้มครองตัวแล้วก็ให้เขามาตัวหนึ่งเขาก็เลยได้สิงห์มาจากหลวงพ่อหอมแล้วเขาก็ห้อยติดตัวมาตลอดซึ่งเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความเชื่อถือในเรื่องนี้มาก่อนแต่เมื่อเขาไปประสบเรื่องนี้มาเนี่ยเขาถึงกับโอ้โหแบบประทับใจมากในความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ราชสิงโห มหานาทัง สิงหสิงหา ราชราชา สิงหนาทัง ก็เป็นเรื่องราวของศาสตร์ที่มีมายาวนานในประวัติศาสตร์บ้านเราที่เราสืบทอดกันมาก็ถ้าท่านชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่มาท่านจะได้ดูก่อนใครเลยและฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ